จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใครและมีน้ำใจล้นปริม
จังหวัดสมุทรปราการจัดกิจกรรม ROAD SHOW เชื่อมโยงระหว่างภูมิภาค เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว พร้อมทั้งผลิตภัณฑ์ของดีในจังหวัดให้รู้จักอย่างแพร่หลาย โดยเริ่มกิจกรรม ROAD SHOW ครั้งแรกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดสุพรรณบุรี มีผู้บริหารจากหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน จากจังหวัดสมุทรปราการร่วมเดินทาง ในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวแห่งแรกของจังหวัดสุพรรณบุรี ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทอง จัดแสดงโบราณวัตถุที่ขุดค้นพบจากการบูรณะเมืองโบราณอู่ทอง โดยจัดแสดงให้ชมอย่างเป็นสัดส่วน บอกยุคสมัยของโบราณวัตถุล้ำค่า มีเจ้าหน้าที่ของพิพิธภัณฑ์นำชมให้รายละเอียด ซึ่งจากหลักฐานที่ค้นพบทำให้ทราบว่า เมืองอู่ทองแห่งนี้เป็นถิ่นโบราณสุวรรณภูมิ เมืองท่าค้าขายที่สำคัญของชุมชนยุคโบราณ ทั้งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และนานาอารยประเทศ จนได้รับอิทธิพลทางศาสนา มีสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้ามาเผยแผ่พระธรรมคำสอนในแผ่นดินสยาม ในด้านการแต่งกายของคนสมัยก่อน ที่มีการค้นพบเครื่องประดับลูกปัดโบราณ ปัจจุบันมีความนิยมกันอย่างแพร่หลายประเมินค่าไม่ได้ นอกจากห้องนิทรรศการจัดแสดงโบราณวัตถุต่างๆให้ชมแล้ว ยังมีห้องจัดแสดงแสงสีเสียง ประกอบความรู้ ภาพยนตร์แอนิเมชัน เล่าถึงประวัติความเป็นมาของคนยุคโบราณ ในดินแดนสมัยทวารวดีแห่งนี้ โดยผู้ชมสามารถเลือกชมเองได้ เป็นทางเดินเชื่อมโยงถึงกัน เดินชมได้อย่างสะดวก
คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทยร้อนมาจากไหนชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามโค้งที่น้ำคุณมาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ
และภายในอำเภออู่ทอง ย่านชุมชนเมือง คณะผู้ประกอบการจากจังหวัดสมุทรปราการ ได้เข้าร่วมสักการะศาลเจ้าพ่อพระยาจักร ที่ชาวอำเภออู่ทองเคารพศรัทธา จากตำนานที่เล่าต่อกันมาว่า เป็นเทวรูปคล้ายองค์พระวิษณุ ลอยน้ำมาถึงบริเวณตลาดอู่ทอง จึงได้อัญเชิญขึ้นจากน้ำ แล้วสร้างศาลเพื่อประดิษฐานเทวรูปองค์นี้ไว้ ให้กราบบูชา ชาวบ้านได้เรียกขานกันว่าเจ้าพ่อพระยาจักร และด้วยอยู่ในย่านที่มีชาวไทยเชื้อสายจีนอยู่มาก ศาลที่สร้างขึ้นนี้จึงเป็นลักษณะแบบจีน ส่วนใครที่มาขอพรท่านแล้วมักจะสำเร็จผล จะบนบานท่านด้วยขนมจีน ซึ่งเป็นความเชื่อความศรัทธาของคนในท้องถิ่นนี้ ยึดถือปฏิบัติกันสืบเนื่องเรื่อยมา
คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน สยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ
จากนั้นได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันที่ชุมชนบ้านหนองเสือ ชาวชุมชนรวมกลุ่มกันทำอาหารพื้นบ้าน รสชาติดั้งเดิมแสนอร่อย เพื่อเตรียมรองรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือน โดยเลือกเมนูที่ขึ้นชื่อ เช่น ขนมจีนน้ำยา แกงเขียวหวาน ซึ่งเป็นอาหารไทยแท้ที่น่าจะถูกปากกับแขกผู้มาเยือนทุกคน
คนไทยรักชาติและศาสนา
อิ่มหนำสำราญกันแล้ว คณะเดินทาง เยือนแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งของสุพรรณบุรี ณ บึงฉวากเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเดิมบางนางบวช มีพื้นที่กว่า สองพัน ไร่ เป็นบึงน้ำจืดธรรมชาติที่กว้างใหญ่ รองรับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ซึ่งได้นำชมปลาน้ำจืด เรียนรู้สายพันธุ์ปลาชนิดต่างๆ ที่มีข้อมูลอยู่ทุกตู้ปลาที่ได้แสดงไว้ ทั้งปลาน้ำจืดที่หาพบได้ยาก ปลาสวยงาม สร้างความเพลิดเพลินให้แก่ผู้เข้าชมส่วนบริเวณโดยรอบก็ยังจัดเป็นสวนสัตว์ขนาดย่อม มีสัตว์หลากหลายให้ได้ชม ชมการแสดงจระเข้ที่ชาวสมุทรปราการคุ้นตากันดี นับเป็นต้นกำเนิดของการแสดงนี้ ขยายไปทั่วแหล่งท่องเที่ยวทุกภูมิภาค
อ่านับหนึ่งสองสามชูมือนะครับอ่ากล้องนี้หนึ่งสองสาม
ในช่วงเวลาเย็นได้จัดบูธแสดงสินค้าด้านการท่องเที่ยว สินค้าโอท็อป ผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของชาวสมุทรปราการ เพื่อให้ผู้ร่วมงานได้ชม โดยงานนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรี โดยผอ.วิสรุตอินแหยม ได้นำผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี อ่างทอง และชัยนาท เข้าชมสินค้าต่างๆของจังหวัดสมุทรปราการ ที่มีความน่าสนใจอย่างยิ่ง
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร
ครับท่านผู้ชมครับสำนักงานจังหวัดสมุทรปราการได้จัดทริป ROAD SHOW นะครับพาผู้ประกอบการในจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยโอท็อปต่างๆหลายบูธหลายที่นะครับมาร่วมกิจกรรม ROAD SHOW ที่จังหวัดสุพรรณบุรีและเมื่อตอนเช้านั้นก็ได้เดินทางไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์สถานอู่ทองแล้วก็บึงฉวากต่างๆที่ผ่านมานะครับก็เป็นการแนะนำแหล่งท่องเที่ยวให้พี่น้องชาวสมุทรปราการและผู้ประกอบการได้ดูได้ชมกันนะครับอย่างน้อยๆก็อาจจะไปทำการประชาสัมพันธ์และแลกเปลี่ยนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นพันธมิตรที่มาร่วมจอยและมาทำการรู้จักกันเพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวต่างๆให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปบูธต่างๆที่จะออกกันในวันนี้จะมีใครบ้างนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน สยามใจบุญ ยังยิ้ม
ตอนนี้เราก็มาดูนะครับว่ามีบูธต่างๆของใครบ้างมาทำอะไรบ้างตรงนี้เราพบกับบูธแรกเลยนะครับสวัสดีครับ มาจากไหนครับผม
มาจากสมุทรปราการค่ะ
มาจากสมุทรปราการเอาอะไรมานำเสนอครับ
อ่าอันนี้จะเป็นปลาสลิดอ่าแปรรูปค่ะ แล้วก็น้ำพริกค่ะ
อันนี้มาที่จังหวัดสุพรรณนี่เห็นเมื่อเช้านี้ก็ได้ไปท่องเที่ยวกันชอบที่ไหนบ้างครับ
ก็ที่บึงฉวากค่ะ แต่ว่าที่บึงฉวากก็ประทับใจในเรื่องของปลานะคะ เพราะเราเข้าไปในห้องนั้นเราประทับใจในเรื่องของปลานะคะ มีปลาหลากสีสวยมากค่ะ แล้วอีกอีกอย่างหนึงก็ประทับใจในเรื่องของร้านอาหารที่เอ่อตรงจักรยานใหญ่นะคะ ตรงนั้นจะอาหารอร่อยมาก
เป็นอาหารพื้นบ้าน
เป็นอาหารพื้นบ้านค่ะ ตรงนี้คิดว่าถ้ามาอีกครั้งก็ต้องพาเพื่อนทัวร์มาเที่ยวที่นี่มากค่ะ
และเอ่อโบราณสถานนะครับพิพิธภัณฑ์สถานอู่ทองเป็นไงบ้าง
ก็เป็นวัตถุโบราณที่เราไม่เคยพบเราได้มาวันนี้เรารู้สึกว่าภาค
การเรียนรู้เนาะ
เป็นการเรียนรู้และภาคภูมิใจมากค่ะที่ได้มาครั้งนี้ค่ะ
แล้วเอ่อการที่มาสุพรรณครั้งนี้เราคิดว่าพี่ได้อะไรจากจังหวัดสุพรรณบ้างกลับไป
อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าเอ่อผู้บริโภคที่นี่ต้องการน้ำพริกเราไหมรู้สึกว่ามาไม่ทันไรก็รู้สึกว่าเขาซื้อกันเยอะนะคะค่ะก็รู้สึกว่ามีพี่ที่อ่างทองมาอุดหนุนไปเยอะเลยค่ะ
เจอกันเยอะ ครับพี่จะฝากอะไรเกี่ยวกับ ROAD SHOW ครั้งนี้กับท่านผู้ชมบ้างครับ
ก็คิดว่าเป็นการดีมากที่เราได้มาศึกษา แล้วก็ได้รู้ เอ่อ วัฒนธรรมที่นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้รู้ว่าการบริโภคที่นี่ชอบแบบไหนค่ะ
อ๋อครับฝากด้วยนะร้านอะไรครับ
น้ำพริกแม่มะลิค่ะ
ก็มาอีกบูธหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ สมุนไพรโพทองนะครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงเอาอะไรมาวันนี้ครับ
สมุนไพรชงดื่มของโพทองนะครับ เป็นดื่มเพื่อสุขภาพ
มาจากจังหวัดไหนครับ
สมุทรปราการครับ เป็นโอท็อปห้าดาวของกลุ่ม
อันนี้ก็ทำเองในกลุ่มเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผลิตเองครับ
และมีสรรพคุณยังไงบ้างครับ แต่ละชนิด
แต่ละชนิดก็ มันไม่เหมือนกันครับ อย่างม้ากระทืบโลงนี่ก็บำรุงร่างกาย
โอเคครับ วันนี้ได้มีโอกาสมา ROAD SHOW ในจังหวัดสุพรรณบุรี ไม่ทราบว่าวันนี้ได้ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ประทับใจตรงไหนบ้างครับ
หลายๆที่ครับ ประทับใจร้านอาหารหมู่บ้านหนองเสือนะครับ
อ๋อ อาหารพื้นบ้าน
อาหารพื้นบ้านอร่อยมาก
อร่อยบ้างนะครับ
ครับ
และการที่ได้มา ROAD SHOW ครั้งนี้ที่จังหวัดสุพรรณคิดว่าจะได้อะไรกลับไปครับคุณลุงครับ
ได้ เผยแพร่ไอ้สินค้าของจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ท่องเที่ยวไปในตัว
ท่องเที่ยวไปในตัวนะครับ สุดท้ายนี้อยากจะเชิญชวนพี่น้องไปเที่ยวในจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ก็อยากจะเชิญชวนครับ ทุกจังหวัดที่ร่วมเครือข่ายอ่ะ ไปเที่ยวสมุทรปราการครับ มีของดีเยอะครับ
สวัสดีครับ อันนี้จำหน่ายอะไรครับ
จำหน่ายสมุนไพรสูตรดมค่ะ
สรรพคุณ
ก็ก็ก็คือเวลาเราใช้เนี่ยคือจะแบบ หายใจสบายโล่งปวดหัวเครียดอย่างนี้นะคะบางทีอยู่ในรถเราก็เปิดไว้นะคะ
ครับ
พอเรา
มันจะกลิ่นหอม
กลิ่นหอมชื่นใจค่ะนอนหลับสบายถ้าเราไปไว้ในห้องนี่ค่ะอันนี้ค่ะ
ครับ
คือเราเป็นของชุมชนรินทองนะคะ
ครับ
คือว่าเราก็เป็นรวมกลุ่มแม่บ้านค่ะคือทำขึ้นมาแล้วก็แต่เราก็จะมาตามโอท็อป ค่ะแล้วก็รายคือชุมชนก็มีรายได้
การมา ROAD SHOW ในครั้งนี้คิดว่าจะได้อะไรกลับไปอะครับ
อ๋อก็ได้ความรู้แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนฝูงเยอะๆค่ะ
อ๋อครับครับอ่ะสุดท้ายอยากจะให้ฝากนิดนึงโอท็อปเราชื่อว่าอะไรแล้วถ้าไปอยู่ขายที่ไหนก็เชิญชวน
<laughs> ก็โอท็อปของสมุทรปราการค่ะเวลาบางทีก็ที่สมุทรปราการเปิดก็ของที่หน้าศาลากลางก็ก็จะไปขายค่ะคือเราเป็นชุมชนเล็กๆทำเฉพาะแม่บ้าน
ครับ
ค่ะก็ได้ความรู้แล้วก็ได้ได้ตังค์ด้วยค่ะ
ครับครับขอบคุณมากนะครับ
<laughs> ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณจังหวัดสุพรรณบุรีก่อนนะคะที่เปิดโอกาสให้กับกลุ่มของจังหวัดสมุทรปราการเราได้มาทำการประชาสัมพันธ์ในการ ROAD SHOW ในครั้งนี้นะคะและดิฉันเองนะคะเป็นตัวแทนของกลุ่มบริษัทเมืองโบราณกรุ๊ปค่ะซึ่งประกอบไปด้วยตัวพิพิธภัณฑ์ของเมืองโบราณนะคะและช้างเอราวัณค่ะรวมถึงริมขอบฟ้าเออร์เบิร์นรีสอร์ทซึ่งเป็นโรงแรมใหม่ของทางเมืองอ่าของทางเมืองโบราณนะคะที่เราได้ทำการประชาสัมพันธ์ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะเราก็ต้องขอกล่าวคำขอบคุณสำหรับ ที่เปิดโอกาสให้เราได้มาทำการประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ขอบคุณงานเลี้ยงสำหรับคืนนี้ด้วยค่ะ ทางเราก็ขอขอบขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะ ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ
และสำหรับวันนี้มา ROAD SHOW วันนี้ตั้งแต่เช้าได้ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ในจังหวัดสุพรรณไม่ทราบว่าตรงไหนประทับใจบ้างครับ
เอ่อที่ไปเที่ยวนะคะก็จะมีแวะไหว้ เอ่อศาลใช่ไหมคะก็รู้สึกรู้สึกเอ่อดีใจค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือยังไม่เคยมาเที่ยวสุพรรณแบบนี้อะนะคะแล้วไปเที่ยวที่บึงบึงฉวากใช่ไหมคะก็ได้ดูสถานที่เรื่องเอ่อเกี่ยวกับพวกสัตว์สัตว์ทะเลใช่ไหมคะสัตว์ธรรมชาติรู้สึกดีค่ะเพราะว่าอนุรักษ์เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องธรรมชาติดีชอบค่ะก็คือดีใจค่ะที่ได้มาจังหวัดสุพรรณ
และประทับใจอะไรในจังหวัดสุพรรณบ้างครับ
อ่าของเรานะคะก็ได้มาเที่ยวชมของโรงแรมสองพันบุรีค่ะ สถานที่แห่งนี้ให้ความพร้อมนะคะในการต้อนรับกลุ่มสมาชิกในวันนี้ค่ะ รวมถึงห้องพักห้องประชุมสัมมนานะคะ ค่อนข้างสะดวกสบายค่ะ สถานที่เรียบร้อยดีค่ะ
และการที่ได้มาที่โรงแรมสองพันบุรีได้มาพบปะกับ พี่น้องผู้ประกอบการชาวจังหวัดสุพรรณบุรีคิดว่าจะได้อะไรกลับไปในครั้งนี้ครับ
ก็อย่างแรกเลยนะคะก็คือได้ความประทับใจเพราะว่าได้กะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีมากสำหรับเอ่อชาวสุพรรณอ่างทองแล้วก็ชัยนาทใช่ไหมคะ ค่ะ
ใช่สามจังหวัด
ใช่ค่ะก็ดีใจค่ะแล้วก็จะได้เอ่อกลับไปก็คือได้ได้แจ้งทางทางที่บริษัทนะคะว่าเอ่อที่เนี่ยมีการต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะขอบ
ครับก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะให้ฝากกับท่านผู้ชมนิดนึงว่าให้ไปเที่ยวที่เมืองโบราณกันและมีอะไรดีๆก็ เชิญชวนนะครับ
ค่ะเมืองโบราณนะคะเราอยู่ไม่ไกลค่ะอยู่ที่สมุทรปราการนะคะกิโลเมตรที่สามสิบสามค่ะตัวเมืองโบราณเองเนี่ยค่ะมีพื้นที่ขนาดใหญ่มากนะคะพร้อมให้ทุกคนเข้ามาเที่ยวชมแล้วก็มีสิ่งสวยงามหลายๆอย่างที่รอต้อนรับทุกท่านอยู่นะคะตรงนี้เราก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงทุกๆหน่วยงานนะคะแล้วก็ประชาชนทุกท่านที่ให้ความสนใจด้วยค่ะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง สาม สอง สาม สี่ ศูนย์ เก้า เก้าค่ะ
บูธนี้ก็เป็นประเภทกระเป๋าหนังนะครับคิดว่าคงเป็นโอท็อปเหมือนกันสวัสดีครับ ครับตอนนี้ค่ะทำมาจากไหนอะไรอะครับ
เป็นกระเป๋าหนังวัวค่ะ แต่เป็นเป็นเป็นหนังแผ่นเล็ก ก็คือว่ากระเป๋าที่ว่าเขาทำกระเป๋ากระเป๋าใบใหญ่ๆหรือรองเท้าก็จะมีเศษหนังแล้วก็เก็บเศษหนังนั้นมาเก็บทำเป็นกระเป๋าใบเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
และอันนี้มาจากที่ไหน
มาจากพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ประทับใจอะไรในจังหวัดสุพรรณบ้าง
อ๋อประทับใจถนนจังหวัดสมุทรจังหวัด <laughs> จังหวัดสุพรรณค่ะ
อ๋อประทับใจถนนเหรอ
เพราะว่าถนนสวยก่อนต้นไม้ก็เยอะอะคือว่าขับไปแล้วรถไม่ติด
ก็ตอนนี้ ตรงนั้นเหรอแล้วสถานที่เที่ยวอ่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวก็คือว่าบึงฉวางเนี่ยอยากจะมาหลายหนแล้วอยากจะพาครอบครัวมาเที่ยวก็วันนี้ก็เก็บข้อมูลไปเยอะถ่ายรูปทุกช็อตเลย
โอ้โหเยี่ยม
ใช่
ครับ
ค่ะ
และการที่ได้มา ROAD SHOW ในครั้งนี้คิดว่าเรามาเผยแพร่ตรงนี้จะได้อะไรกลับไปบ้างครับ
อ๋อ ก็อยากจะได้แล้วก็หวังว่าให้อ่าเพื่อนเพื่อน แต่ละจังหวัดเนี่ยได้มีโอกาสไปเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ไปเยี่ยมชมแล้วก็อุดหนุนพวกเราชาวสมุทรปราการนะคะ
ไอ้ที่เรามา ROAD SHOW เนี่ย จุดหมายของเราเนี่ยก็คือหนึ่ง เอาภาพ ของแหล่งท่องเที่ยว ทั้งหมดเลยมาให้ทางทางพี่น้องของจังหวัดอื่นเห็น นำสินค้าโอท็อป มาให้พี่น้องของจังหวัดอื่นได้ได้ได้ชิมได้ได้ติดต่อซื้อขายกันนะครับ แล้วก็จะมีการประสานงานขององค์กรส่วนท้องถิ่นทั้งของเขาทั้งของเราในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันและแลกเปลี่ยนในการจัด จัดเรามาเที่ยวเขาเขามาเที่ยวบ้านเราส่วนประการนะครับนอกจากจะมีแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกสามแห่งแล้วก็คือ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ ฟาร์มจระเข้ เมืองโบราณนะครับเรายังมีแหล่งท่องเที่ยวซึ่งโด่งดังและน่าน่าสนใจมากอีกหลายแห่งเช่น หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่กลางนะครับ โฮมสเตย์บางน้ำผึ้ง คลองสวนร้อยปีและตลาดโบราณบางพลีนะครับนี่นี่ก็ตัวอย่างแค่แค่ตรงนี้นะฮะถ้าไปโฮมสเตย์ที่ ของคุณสมุทรจีนนั้นยิ่งน่าสนใจมากเพราะต้องนั่งเรือเข้าไปนอนที่หมู่บ้านชายทะเล นะครับ ส่วนสินค้าโฮมสเตย์เนี่ยไอ้ส่วนสินค้า โอท็อปนี่ฮะ เราเรามีแทบ ทั้งอาหารและเครื่องประดับ โดยเฉพาะยิ่งเครื่องประดับพวกเครื่องหนังจระเข้เครื่องหนังปลากระเบนนี่โด่งดังแล้วก็ราคาย่อมเยา อยากเชิญให้ไปหาเสื้อหาใช้ได้ครับ
กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณบุรีครั้งนี้นะครับ ก็ทางจังหวัดสมุทรปราการก็คาดหวังว่า วันนี้เราได้นำของดี นะครับของสมุทรปราการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน แหล่งท่องเที่ยวของเรานะครับ ที่พักนะครับ แล้วก็อาหารหรือผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกของฝากเนี่ยนะครับ ก็มา แสดงนะครับ แล้วก็ให้พี่น้องของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีได้ ได้ชมนะครับ ขณะเดียวกันเราก็คิดว่าเรามีความพร้อมนะครับในการที่จะรับ พี่น้องจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ในการที่จะไปเยี่ยมเยือนเรานะครับ ก็ในโอกาสนี้นะครับ ผมก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆนะท่านสามารถจะ ไปเช้ากลับในวันเดียวก็ได้นะครับ หรือขณะเดียวกันเนี่ยถ้าท่านอยากจะสัมผัสบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะครับ ก็อาจจะพักค้างคืนที่โฮมสเตย์ของเรานะครับ หรือจะเป็นโรงแรมระดับสี่ดาวห้าดาวเราก็มีไปรองรับของพี่น้องครับ เรียนเชิญทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
ขึ้นเหนือเชียงใหม่ต้องการอาศัยบ้านพักเชิญเที่ยวร่มสักรีสอร์ทสถานที่พักผ่อนสไตล์ล้านนาบรรยากาศร่มรื่นกางเต็นท์ใต้ร่มไม้สักมีห้องพักสะอาดน้ำอุ่นอ่างอาบน้ำพักได้นับร้อยมีห้องประชุมสัมมนาพร้อมอาหารเช้าห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เพียงเจ็ดกิโลเมตรใกล้ทางเข้างานราชพฤกษ์และไนท์ซาฟารีจองที่พักที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สี่ หก ห้า สาม ศูนย์ พร้อมบริการรับส่งที่สนามบิน
ไม่อยากสมองฝ่ออย่ารอช้าไม่อยากมีปัญหาหลงหลงลืมลืมฟังทางนี้สมุนไพรมหัศจรรย์ดีเบลมฟื้นฟูสมองเสื่อมไม่มีสมาธิวิตกกังวลเสียความทรงจำดีเบลมช่วยท่านได้เพิ่มพลังความทรงจำและระบบการทำงานของสมองด้วยสารสกัดมหัศจรรย์จากธรรมชาติดีเบลมสนใจสั่งซื้อปรึกษาได้ที่ ศูนย์ แปด สาม แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง สอง เก้า สมองดีมีประสิทธิภาพอย่าลืมดีเบลมดีเบลมดีเบลม ครับท่านผู้ชมครับเรามากันที่วัดป่าเลไลนะครับที่เป็นกิจกรรมของทางจังหวัดสมุทรปราการได้มีการจัด ROAD SHOW นะครับมาเที่ยวในจังหวัดสุพรรณบุรีตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าเลไลนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่รู้จักของผู้ที่มาเที่ยวชม กันอย่างมากเลยทีเดียววันนี้นะครับมันมีไฮไลท์อย่างหนึ่งครับซึ่งก็มีมานานแล้วมีการ ร่วมเชิญร่วมทำบุญกับ หลวงพ่อวัดป่าเลไลที่ได้จัดสร้างพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกโดยใช้ภูเขาในการแกะสลักนะครับมีหน้าตักกว้าง แปดสิบ เมตร สูง หนึ่งร้อยแปด เมตรเป็นสิ่งหนึ่งเป็นบารมีอย่างหนึ่งที่เราควรที่จะมาร่วมกันทำบุญซึ่งจะเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับและก็เป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยคุณลุงม้วนเป็นคนที่เล่าให้ฟังว่าประวัติความเป็นมานั้นเป็นอย่างไรครับ
สาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายมาวัดป่าเลไลวรวิหารพระอารามหลวง เมืองสุพรรณบุรีครับขณะนี้ วัดป่าเลไลของเราได้ทำการก่อสร้างพระพุทธเจ้า ด้วยการแกะสลักภูเขาใหญ่ที่สุด กว้างแปดสิบเมตรสูงหนึ่งร้อยแปดเมตร ขึ้นณที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีแดนประวัติศาสตร์ของสุพรรณบุรีเขามาแต่อดีตครั้งสมัยพระเจ้าอู่ทองสร้าง เมืองอู่ทองขึ้นเป็นราชธานีนะครับ ประวัติศาสตร์อันนี้พระเดชพระคุณพระเทพสุวรรณมุลีจึงได้ทำการแกะสลักพระพุทธเจ้าด้วยภูเขาใหญ่ที่สุดในโลกขึ้นเป็นพุทธบูชาให้ชาวโลกได้รู้ได้ประวัติศาสตร์และเคารพนับถือกราบไหว้บูชาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมน้อมนำชีวิตสถิตแห่งความสุขความเจริญในพระบวรพระพุทธศาสนา เชิญท่านผู้น้องมาร่วมกันทำบุญสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ที่เราไม่เคยมีกันมาก่อนด้วยการสร้างพระพุทธรูปแกะสลักภูเขาให้เป็นพระพุทธเจ้าปางพระเจ้าอู่ทองณที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ขายมานานยังพี่
ทำมาสิบเก้าปีแล้วค่ะ
สิบเก้าปีแล้วลูกค้าเยอะไหม
เยอะค่ะวันนี้ลูกชิ้นของเราผลิตเองขายเองเลยนะคะ
ค่ะทานแล้วก็จะเป็นมงคล
เพราะว่าแต่ละอย่างนี้ก็เซียนๆทั้งนั้นเลยเด็ดๆทั้งนั้นเลย
อ๋อตลาดสามชุกนะคะก็จะเป็นอาหารเป็นตลาดที่ขายของกินเป็นส่วนมากนะคะแล้วก็ที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นพวกอาหารพวกเป็ด
เป็นพวงกุญแจใส่ชื่อ
เป็นลักษณะไหนฮะ
เอ่อมันเป็นตัวอักษรเป็นหนังแท้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่าน ครับผมเป็นพวงกุญแจสวยๆงาน handmade
ฝีมือเราเองเลย
ครับฝีมือล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับไม่มีก๊อปคนอื่นอย่ามาก๊อปเราแล้วกัน
ได้ครับ
ขอบคุณมาก